วันนี้เราจะมาติดตั้งแอร์มือสองนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็น Haier Inverter สภาพใช้งาน ไปแล้วประมาณ ไม่ถึงปีนะคะ ใช้งานไป ก็ยังเหลือประกันอีก 3 ปีกว่าๆเกือบ 4 ปีนะคะ ตัวนี้ ของตัว Haier Inverter รับประกันศูนย์อะไหล่ทุกชิ้นส่วนเนี่ย 5 ปีเต็มนะคะ เคลมฟรีอะไหล่ฟรี ค่าแรงฟรีนะคะ แต่ว่าต้องเรียกช่างของศูนย์ Haier นะคะ เข้ามาดูแล maintenance ค่ะ ส่วนประกันคอมก็ ตัวนี้น่าจะ รับประกันคอมเพรสเซอร์ที่ 10 ปีนะคะ ความยาว 78 เซนนะคะ
ของโฮซอนะครับ ก็ วัดจากขอบนี้ออกมาก็อยู่ประมาณ ที่ 10 เซนนะครับ 10 เซนพอดี จากขอบนี้ฮะถึงกึ่งกลางของ center ของ hole saw ที่เราจะต้องเจาะ ออกผนังออกมาจากด้านนอกนะครับ ก็ประมาณ 10 เซน
ตอนนี้ก็เป็นตำแหน่งคอยเย็นนะคะ อันนี้ขนาดห้องก็ 3x3 นะคะ ก็สามารถติดแอร์ได้ตั้งแต่ 9,000 BTU ถึง 12,000 BTU นะคะ เดี๋ยวเราไปชมช่างติดตั้ง คอยเย็นกันก่อนค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเจาะโฮซอนะคะ 2.5 นิ้ว
เดี๋ยวเรา mark ตำแหน่ง เม็ดกลมๆ
ใช้ถุงนะคะ ถุงเก็บปูนโฮซอ จะได้ไม่ฟุ้งกระจาย เพราะว่า เจาะโฮซอนี่ใช้เวลานานด้วยค่ะ เพราะว่ามันเป็นปูนแข็ง
แข็งด้วย
precast ปูนสำเร็จรูป เป็นบ้านปรึกษานะคะ ปูนค่อนข้างจะแข็ง
ทะลุแล้ว
ตอนนี้ก็เจาะทะลุออกไปข้างนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านนอกกันค่ะ นี่ช่างก็กำลังจะเจาะพุกตะกั่ว ทั้งหมด กี่อันคะ
นี่ ฝั่งขวา ใช้3อย่างละ3ฝั่งซ้ายใช้2ฝั่งที่มีคอมเพรสเซอร์รับน้ำหนักจะใช้2ตัว แต่ถ้าเป็นแอร์ใหญ่เราก็จะยึดทั้งหมด6ตัวขึ้นไปฮะมีแอร์เล็ก
อันนี้ก็
ก็
ใช้ขา 45 เซนนะคะ ขายึดคอยร้อน
ลูกบล็อกนะ
มองไม่เห็นเลย อัดให้หน่อยเลย
นะครับเราก็เจาะ รูทะลุลงมาเราก็จะเดิน ตีรางนะ รางกับท่อลงมาก็ใส่ขา ตัวนี้จะล้นหน่อยนะครับตัวนี้ ฝั่งขวาจะล้นออกมา
คืออะไรคนเหรอ
<laughs> คนจะล้น ฝั่งขวาจะ ฝั่งด้านขวาของคอยร้อนก็จะล้นลงมาจาก กระจกนะประมาณ20 เซนนะ ไม่มีทางอื่นให้ไปละ พอมาก็ต่อเติมเป็นที่สูงอะฮะ สูงขึ้นมาถึงขอบหน้าต่าง แต่ถ้าเป็นแบบพื้นปกติก็จะอยู่
ตอนนี้เราก็ทำงานยึดขาคอยร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ตีครอบรางค่ะ
นี่นะครับแล้วก็ ตีรางเสร็จแล้วนะครับ กันนี้นะครับก็คือตีรางมานี่เลย แล้วก็หักขวาออกมา ทีนี้จบที่ประมาณ3 เมตรครึ่งนะครับ ระยะท่อก็ไม่สั้นเกินไปครับทีแรกเราจะหักลงมาตรงนี้เลยแล้วก็วิ่งเข้าคอยร้อนเลยมันจะสั้นไป ไม่อยากจะม้วนท่อไว้ด้านหลังนะก็เลยต้องตีราง ออกไปชิดฝั่งซ้ายนิดนึง เนี่ยก็จะจบประมาณนี้ใส่ตัวจบไว้ โอเคครับ ก็เราเตรียม พื้นที่ยึดคอยร้อนเสร็จนะครับต่อไปเราก็จะไป เกี่ยวคอยเย็นแล้วก็มาเดินท่อกันนะครับ โอเคครับส่วนไฟแล้วก็จะขึ้นตรงนี้นะครับเจาะออกด้านหลังแล้วก็ขึ้น ฝ้าหลังคานะก็จะไปจำด้านบน ภายในห้องก็จะไม่มีสายไฟให้เห็นนะครับ
ตอนนี้เราก็เอาคอยเย็นขึ้นเกี่ยวกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาท่อไปเข้าแฟร์ด้านหลังนะคะ แต่ว่าเราต่อสายไฟเข้าเรียบร้อยแล้ว
สนอง
นี่เราก็มีพื้นที่ด้านบน return ประมาณ 10 15 10 เซนเนาะ
ใช่10 เซน ได้10 เซน
ได้10 เซนนะคะ ก็เผื่อ service เผื่องานล้าง เผื่อลม return นะคะ ให้กับแอร์ โอเคค่ะ
เรา จำกัดโดยพื้นที่
ตรงผนังก็ค่อนข้างขรุขระนิดนึง
ผนังไม่เรียบ
ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ เราใช้กึ่งกลางหน้าต่างนะคะของห้อง เป็น center ในการยึดคอยเย็น สปริงดัดท่อนั้นทิ้งนะคะ 3 หุน
เจาะฮะ เจาะออกตรงนี้ แล้วก็ปล่อย
อันนี้ก็กำลังจะเข้าแฟร์คอยร้อนนะคะ เข้าแฟร์ท่อ2ท่อ3ใช้งานหนักนะคะ เครื่องมือเรา
ไม่ทนมือนะอยู่ด้วยกันได้ไม่นาน ตรงนี้บานสวยครับ เดี๋ยวให้ดูผิวท่อ ฮะเงาฮะเงาเรียบ reamer แล้วก็บาน ชุดบานดีๆนะเงาวิ่งเลยฮะ ฮะ
ฮะ
ถ้าเป็นแบรนด์ของพวก อะไรของญี่ปุ่นมันก็จะ แฟร์มาตรฐานนะ
แฟร์ได้เลย
ใช่ถ้าเป็นแบรนด์เกาหลีมันก็จะหลวมหน่อยแล้วต้อง
ขันได้
เอาเรือนบาดมาลองหรือแหวน ลองบากก่อน
ก็คือบางคลิปบางแอร์ยี่ห้อบางยี่ห้อเราก็จะไม่ได้ใช้นะคะ
มัน บางยี่ห้อก็ลืมครับ
บางยี่ห้อก็ลืม แจ๋ว
ใช้ทดรอบได้ครับใช้ประแจ ใช้เบอร์10ตัวใหญ่ก็จะเป็น12นิ้วแล้วก็ใช้เบอร์8ถ้าขันตัวเล็กก็ใช้เบอร์8เบอร์10ประมาณ ใช้ตัวเล็กเป็นตัวลดแรงเอา จะประมาณนี้ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าสายไฟนะครับฝั่งคอยร้อน เมื่อกี้เราเข้าฝั่งคอยเย็นไปแล้วนะครับเราก็จะเข้าฝั่งคอยร้อนอันนี้ผมพันผ้าเก็บแป๊บนึง พันเข้าไปด้านในครับ จะได้เก็บสายเป็น ส่วนแยกกันนะไม่ให้มันไป สีกับตัวหัวแฟร์หรือว่าโครงเหล็ก โอเคก็ ถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นเราก็เก็บงานที่เหลือได้เลยแล้ว
ตอนนี้งานติดตั้งของเราก็เกือบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเหลือ เก็บรายละเอียดนะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลังใช้เทปเทานะคะ ผ้าพันท่อ เก็บงานตรง ท่อแอร์นะคะ เก็บงานสายไฟ ให้เรียบร้อย
สวยไม่สวยอยู่ที่พันผ้าเลย
พันผ้า ตรงนี้ก็จะ ค่อนข้างยากนิดนึงมันชิดคอยร้อน เดี๋ยวต่อไปเราจะไปแว็กระบบสุญญากาศกันนะคะ ก็เหลือ เดี๋ยวเราจะขึ้นฝ้า ไปเอาเมนไฟ เมนไฟจะเข้าคอยเย็นนะคะ ตัวนี้ โอเค
ตอนนี้ก็กำลังแว็กค่ำอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราแว็กรอแล้วก็จะ เข้าไฟเข้าไปรอนะฮะ ตอนนี้แว็กอยู่ โอเค นะฮะเข้าไฟเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ พันผ้าเก็บงานนะครับ ตอนนี้ก็เจาะ connector ตรงหัวกะโหลกแล้วก็ใส่ ข้ออ่อนนะ แล้วก็เก็บเข้าไปด้านใน
เสร็จแล้วเราก็เก็บงานเพิ่มเติมนะคะ ใช้แดก ปิดรู
เบอร์ 5นะครับ ปล่อยทางด้าน High Pressure ก่อนท่อเล็กก่อนครับ ปล่อยท่อเล็กก่อน เสร็จแล้วก็ ท่อใหญ่ ดูแรงดันนะครับ 200 ตอนนี้ 260 ละ
ตอนนี้ก็ติดตั้งแอร์เสร็จแล้วนะคะ ตัวคอยเย็นก็ทำงานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราปรับอุณหภูมิให้ต่ำสุด 16 องศานะคะ เดี๋ยวดูความเย็น ส่วนงานไฟนะคะ ก็ติดตั้งเบรกเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้ ก็ เดินขึ้นไปบนฝ้าไปเอาเมนไฟด้านนอก เมนไฟอยู่ตรงนี้ ค่ะ โอเค
ก็
ค่ะ รอความเย็นมาก็ ใช้งานได้ปกตินะคะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ การติดตั้งแอร์ Haier Inverter นะคะ 12,000 BTU ตัวนี้เป็นแอร์มือสองนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดประกัน ประกันเหลืออยู่ประมาณเกือบ4 ปีนะคะ สามารถเคลมอะไหล่ศูนย์ได้เลย โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม